เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเตรียมยึดที่ดินของลูกหนี้ออกขายทอดตลาดมาชำระหนี้นะครับ สวัสดีครับทนายเจนะครับ ในคดีที่ผมรับผิดชอบนะฟ้องร้องคดีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสัญญาร่วมลงทุนนะครับ แล้วทางจำเลยเนี่ยนะผิดสัญญานะครับ ไม่ยอมชำระเงินคืนนะครับศาลพิพากษาแล้วนะในศาลชั้นต้นนะครับ ให้ชำระเงินราวๆสองล้านสองแสนบาทนะครับ สองจุดสอง ล้านนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีทีมงานของทางทนายเจนะครับ เป็นรุ่นน้องทนายนะครับ ได้ดำเนินการสืบทรัพย์ ปรากฏว่าเจอที่ดินที่ปลอดจำนองด้วยนะครับ ไม่มีเจ้าหนี้คนอื่นเลยนะครับ ปลอดจำนองเนี่ยมูลค่าที่ดินเนี่ยได้ข่าวว่าประมาณ ห้าหก ล้านเลยนะ อันนี้ราคาประเมินนะ ขายทอดตลาดไปยังไงก็ได้เงินแน่นอนนะครับ อันนี้คือในคดีที่ฟ้องร้องไปแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนะคดียังไม่ถึงที่สุดก็จริงนะครับ เพราะว่าทางจำเลยเนี่ยยังขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์อยู่นะ แต่ขยายมาหลายรอบแล้วล่ะนะครับ ประมาณ ห้ารอบได้แล้วนะครับ คิดว่ารอบต่อไปเนี่ยศาลน่าจะไปให้แล้ว น่าจะคดีถึงที่สุดนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่กำลังขยายอุทธรณ์อยู่นะครับ ไม่เป็นเหตุทุเลาการบังคับคดีนะครับ การอุทธรณ์เนี่ยนะไม่เป็นเหตุการทุเลาการบังคับคดี เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสามารถดำเนินการยึดทรัพย์บังคับคดีตามขั้นตอนนี้ได้นะครับ คือถ้าหากว่าท่านฟ้องร้องคดีไปแล้วเนี่ยข้อดีก็จะมีหลายประการเลยนะครับ หนึ่งเนี่ยถ้าฟ้องศาลไปแล้วเนี่ยลูกหนี้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะครับ มันจะทำให้กลายเป็นคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงเจ้าหนี้นะครับ ข้อหาโกงเจ้าหนี้มีโทษจำคุกนะครับ ประการที่สองนะครับ ถ้าหากว่าลูกหนี้เนี่ยนะไม่ชำระเงินในศาลเนี่ยนะดอกเบี้ยเนี่ยนะครับตามคำพิพากษาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วถ้าหากว่ามีทรัพย์สินอะไรให้ยึดเนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถเอาทรัพย์สินเนี่ยออกขายทอดตลาดได้นะครับ แล้วถ้าหากว่านะถ้าท่านไม่ฟ้องเลยนะครับ หนี้ของท่านเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะคิดดอกเบี้ยก่อนที่จะฟ้องกันก็ตามนะครับ ก็ไม่ทำให้ท่านเนี่ยได้เงินคืนนะครับ การฟ้องไปเนี่ยมันยังมีกระบวนการให้ท่านเห็นปลายทางนะครับ ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกรอบระยะเวลาชัดเจนนะครับ บางทีท่านไปคุยไปเจรจากันแล้วเนี่ยบางทีโดนลูกหนี้เนี่ยยื้อกันเอาไว้นะครับ เป็นปีสองปีนะครับก็ไม่จบนะฮะแต่ถ้าดำเนินการฟ้องไปนะครับอย่างน้อยเนี่ยหกเดือนในศาลนะครับ อีกประมาณอีกประมาณหกเดือนในชั้นของการสืบทรัพย์บังคับคดี แล้วก็ในการขายทอดตลาดอีกประมาณหกเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ มันเห็นปลายทางนะครับ ว่าอย่างน้อยปีหรือปีครึ่งเนี่ยนะน่าจะได้